เสิร์ฟความน่ารักสดใสของน้องมิรินตัวตึงแห่งภัทรฟาร์ม วันนี้ขอเปลี่ยนโหมดจากอ้อนป๊าภัทรไปเกาะติดพ่อพ่อบุญซะหน่อย จนลืมแม่คาปาไปชั่วขณะ งานนี้เล่นเอาแม่ต้องวิ่งมาตามถึงที่ แต่สุดท้ายก็มาจบที่ภาพอบอุ่นหัวใจ เมื่อแม่คาปาพ่อบุญและน้องมิริน ยืนเคียงข้างกันพร้อมหน้าครอบครัวเล็กๆ ที่ทำให้ทุกคนเห็นและใจละลายไปตามๆกันสำหรับใครที่อยากเยี่ยมชมพัฒนาการของช้างน้อย และสัมผัสบรรยากาศอบอุ่นที่ร่มแดนช้าง สามารถติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติม หรือวางแผนเยี่ยมชมได้ที่เพจร่มแดนช้างได้เลยค่ะ
แม่น้องไปไหน แม่น้องไปนู่นแล้ว เด็กติดพ่อ หนูแม่มาแล้ว เออ ต้องให้แม่มาตาม อาจจะไปอยู่กับพ่อ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็น เช้าวันที่อากาศดีนะครับ หลังจากฝนตกไปเมื่อคืน เราก็มาอัปเดต สังคมช้างนะครับ สังคมครอบครัว แม่ลูกแล้วก็พ่อเอาใหม่พูดกลับกัน พ่อแม่แล้วก็ลูกด้วยนะครับ ก็ คุณพ่อนะครับ คุณพ่อตาใส สีดอบุญนะครับ ดวงตาอย่างกับแก้วครับ ก็ อันนั้นแก้วตาอันนี้ อันนี้แก้วตาดวงใจ อันนี้ลูก หนูไปอยู่กับพ่อไปลูก ก็เป็นช่วงเวลาที่ เปิดโอกาสนะครับ ให้ช้างที่เป็นตัวพ่อนะครับ แล้วก็แม่ ได้อยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็เอ่อ สร้างความคุ้นเคยกับลูกด้วยเพราะว่าสีดอบุญเอง กับมิลินจริงๆแล้ว ไม่ได้เจอกัน อยู่ช่วงหนึ่งครับช่วงตกมันนะครับ ตอนนี้หายตกมันมาแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกตินะครับเป็นสัตว์สังคมแล้วก็เป็นสัตว์ที่มีโครงสร้างทางครอบครัวค่อนข้างนะครับจะคล้ายกับเราคือคล้ายกับมนุษย์ นะครับ น้องมิลินก็ อยู่กับ คนก็เยอะนะครับแล้วก็ยังไงก็ตามก็จำเป็นจะต้องเรียนรู้เรื่องสังคมของความเป็นช้างนั่นแหละคืออยู่กับคนจน ผมเชื่อว่ามิลินน่ะพูดภาษาคนรู้เรื่อง หมายถึงว่าฟังภาษาคนรู้เรื่องครับแต่อันนี้เป็นภาษาช้างเข้าใจว่าแม่คาปาเรียก นะครับ เมื่อเช้าเหลือบไปเห็นตาเหลือบไปเห็นใน Facebook นะครับ ที่ปางช้างแม่ริมนะครับของพี่ปานทอง เข้าใจว่าก้านกล้วยนะครับ พ่อก้านกล้วยก็เลี้ยงลูกนโมเหมือนกัน ตัดภาพมาที่ปางเราก็พ่อบุญนะครับก็ ก็เลี้ยงลูกมิลินเช่นเดียวกัน สิ่งหนึ่งที่แสดงออกให้เห็นก็คือเรื่องของสิทธิสัตว์นะครับเราก็พูดวนเวียนกันเรื่องสิทธิสัตว์นะสัตว์จะต้องมีอาหารนะสัตว์จะต้องมีน้ำเพียงพอนะหรือว่าต้องปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้เป็นสิทธิเราเรียกว่าสิทธิ ในโหมดที่เรียกว่าพื้นฐานนะครับสิทธิพื้นฐานในการมีชีวิต หมายถึงมีชีวิตได้ไปวันๆชีวิตรอดในวันๆแต่ว่าสิทธิสัตว์ ในขั้นที่เราเรียกว่าขั้นสูงหน่อยนะครับก็คือสิทธิในการที่จะมีสุขภาพร่างกายที่ดีนะครับสิทธิในการรักษาที่ ครบถ้วนนะครับแล้วก็นี่คือสิทธิในการอยู่ร่วมกันอย่าง ตามลักษณะของสัตว์สังคมนะครับแล้วก็รวมถึงสำคัญเลยสิทธิในการได้เป็นพ่อและสิทธิในการได้เป็นแม่นะครับ ไม่ใช่แค่ว่า เลี้ยงนะครับแล้วก็มีชีวิตอยู่ไปวันๆเพื่อเพื่อผลประโยชน์ทางฝั่งของมนุษย์นะครับผลประโยชน์ของฝั่งของสัตว์ก็ก็มีนะครับแล้วก็มันไม่ใช่แค่อาหารนะครับมันคือการตอบสนองทางสัญชาตญาณของความเป็นพ่อเป็นแม่นะครับซึ่งเราก็ต้องเข้าใจในส่วนนี้ด้วยครับมิลินน่ารักนะครับ อ่ะอ่ะถอยหน่อย ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ <laughs> อาจจะเป็นที่มุมกล้องหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วผู้บุญ
น้องไปหาพ่อป่ะ โอ้ย
เขินพ่อเขินพ่อพยายามอยู่หลบฝั่งแม่ตลอดเลย
เอาไปหาพ่อ
เออไปเล่นกับพ่อบ้าง อ่าอยู่กับป๊าป๊ากับป๊าอยู่กับพ่อ ทุกคนครับมีคำถามมีคำถาม เลี้ยงช้างเด็กเล็กๆเนี่ยน่ารักน่ารักเรียบร้อยด้วยเนี่ยต้องใช้คนทั้งหมดกี่คน หนึ่ง สองสามสี่ ห้า อันนี้นั่งกุมหัวเลยคือเนี่ยคือทีมพี่เลี้ยงมิลิน รู้สึกว่าจะ เหมือนจะอ่อนแรงยังไงไม่รู้ กันดาเป็นไงมิลินเลี้ยงยากปะ ซนคำเดียว อ่ะให้ให้บอกคำจำกัดความของมิลินหน่อย อ่ะมิลินมิลินเป็นไงอ่ะตอบกันดาก่อน
ซนดื้อกวน
กวนสามคำอ่ะมิลินเป็นไง
มิลินมิลินน่ารักค่ะ ไม่ดื้อค่ะ
อ่าเห็นไหม
นิดหน่อย
อ่ามุกูหันมาหน่อยสามคำมิลินเป็นยังไงบ้าง
บรุษนะ
มิลินก็ดีเหมือนกันนะ
ดีใช่ไหม
ใช่
แล้วไงอีก
แล้วก็ มิลินก็อยู่แบบเป็นพ่อเป็นแม่นะ
อยู่กับอยู่กับพ่อกับแม่นะดีอาวุธสามคำมิลินเป็นไงบ้าง
คนหลุนะตัวอยู่กับตัวยัน
เอาเรื่องครับ
เอาเรื่องอยู่
แล้วก็น่ารักครับ
น่ารัก
น่าเอ็นดู
น่าเอ็นดูอ่ะ เอาเรื่องน่ารักน่าเอ็นดูอ่ะอ่ะได้ได้อ่ะคนสุดท้ายอ่ะพี่โตโต มิลินเป็นไดพ่องอ่ะ
หลุนะโซนะ
เดี๋ยวแปลด้วย
อะกลัวโซนด้วย
โซ
แล้วอะไรอีก
อะกลัวดื้อด้วย
โซนดื้อ
ดื้อด้วย แล้วไงอีก
กับวิชาเหนื่อย
เตระบาย
เออ
เตระบายเตระบาย
โซนดื้อเหนื่อย
ซนดื้อแล้วก็เหนื่อยเหนื่อยโอเคโอเคเอาคำถามสุดท้ายซนดื้อเหนื่อยแล้วรักรักมิลินป่ะ
เอ้ยไม่ได้เลย
อ่าคนรักมิลินแต่ก็อ่อนแรงหน่อย